การตรวจสอบโครงการจัดสร้างอุทยานราชภัฏของปปช.นั้นก็มีคำยืนยันล่าสุดจากหนึ่งในกรรมการระบุว่าเบื้องต้นก็คงจะต้องดูภาพรวมทั้งหมดก่อนนะคะ
ซึ่งวันนี้ก็มีคำพูดสำคัญจากประธานองคมนตรีระหว่างการเปิดพิพิธภัณฑ์ต้านโกงนะคะโดยเปรียบว่าการโกงหรือว่าการทุจริตคือการปล้นชาติค่ะ ระหว่างการเป็นประธานเปิดพิพิธภัณฑ์และหอจดหมายเหตุการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือพิพิธภัณฑ์ต้านโกงพลเอกเปรมติณสูลานนท์กล่าวชื่นชมการทำงานของปปช.นะคะที่มีหน้าที่ไล่คนโกงโดยเชื่อมั่นว่าเมื่อปปช.ทำงานด้วยความสุจริตจะต้องไม่กลัวอะไรโดยเฉพาะการเริ่มต้นให้เยาวชนตระหนักถึงปัญหาการทุจริตซึ่งเปรียบเหมือนการปล้นชาติค่ะ
แล้วผมคิดว่าคำว่าโกงเนี่ยอาจจะน้อยไป ชาติของเราเนี่ยกำลังถูกปล้นนะฮะ ถูกปล้นจากผู้ที่ขี้โกงทั้งหลาย ทำยังไงเราถึงจะ ปล้น ปราบปรามคนปล้นได้ ก็ต้องทำอย่างที่ปปช.หรือคุณวิชากำลังทำอยู่เดี๋ยวนี้นะครับ
นายวิชามหาคุณกรรมการปปช.ในฐานะประธานอนุกรรมการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ระบุว่าหวังให้บุคคลภายนอกได้เข้ามาเรียนรู้และปลูกจิตสำนึกความสำคัญของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตให้มีประสิทธิภาพ นายวิชายังระบุถึงการเข้าไปตรวจสอบโครงการจัดสร้างอุทยานราชภัฏว่าปปช.ต้องดูภาพรวมทั้งหมดส่วนตัวกังวลเช่นเดียวกับรัฐบาลว่าโครงการนี้เป็นเรื่องของความจงรักภักดีแต่ว่าอาจมีการแสวงหาผลประโยชน์ซึ่งกองทัพบกได้แจ้งความเพื่อดำเนินการกับคนที่อาศัยความจงรักภักดีแสวงหาผลประโยชน์แล้ว ขณะที่ปปช.อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลนะคะเพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงซึ่งคงต้องขอข้อมูลจากกองทัพบกด้วยเพื่อพิจารณาว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องหรือไม่แต่หากไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐก็จะต้องส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินการต่อไปค่ะ